จะอีก3 วินาที
สวัสดีครับอยู่ช่องทำนาย channel
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วันนี้เราผมมา1-1 nakroth กับ เพื่อนผมเองนะครับ มาดีครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ ตอนนุ่มบาทจะได้ เพียอยู่นะ ผมแพ้ความกล้าเลยของมันเองนะครับ ทุกคน ดู บาดลึก ระเบิดไม่ตายกดท่ามา ผมหนีอิไซเกียมานี้ครับ บาด เคลียร์คลิปออกครับ บาดเช็คพุ่ม ช็อตนี้น่าจะสู้นะ ถึงจะว่าผมก็แพ้ แพ้ความกล้าเล่นของมัน รูนคนละสายกันครับ รูนฝั่งนั้นเอาไว้1-1ในเฉพาะนะครับ ก็คือรูนนี้ เราใช้รูนปกติรูนใช้ประจำ จะเกาะ105คีครับผม จุดเลือด16นี่ครับ วันนะครับตอนนี้ใครจะวันใครจะวันปาดผมปาด บาด ตอนผมปาดผมจะได้เปรียบอยู่นะแต่ว่าทำไม
First blood!
เล่นนิดเดียวผมเกือบได้แล้ว แต่มือมันไวกว่าผมไง นี่ครับ1-1ถ้าแพ้ถ้าแตกแต่แรก โอกาสพลิกจะไม่มีเลยมือไม่ตามเลย ถึงพยายามจะทำของฟูได้ตาม ไม่ได้เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับว่าคุมเลือดทุกคน แล้วฝั่งนั้นก็รีบจบนะ ทำโมช็อตนี้ก็ต้อง หนีนะฮะ ต้องรอของ เงินผมตาม 2,700 อ่ะตามตั้ง1,100อ่ะ นี่เขา สุดเดือดครับผม ผมเก็บตัว ไม่รู้เหมือนกัน เก็บตัวว่าฝั่งนั้นออกก่อนสะท้อนครับ ผมยังไม่ได้กดสะท้อน ฝั่งนั้นจบบ้านแล้ว นี่ครับช็อตนี้ยังไงอะทำลายมันก็สู้เขาในทำลาย ลูกรักผมน่าจะติดตบนะ เป็นเมน ด้วยประเด็นอะติดตบ โอ้โหช็อตนี้เอาครับขอเลยเดี๋ยวพี่ อายจัดอะทุกคนลูกรักผมโดนตบอะทุกคน ช็อตนี้ยังไง ช็อตนี้ยังไงไม้ตาย นี่ครับ อันที่ทำได้เอาข้อสอบ SC ต่อนะครับ เลือดป้อมเดือ 9,000 กว่า 7,000 ผมเลือกปาดแดงแล้วประเด็นอะ ผมเลือกปาดแดงนะครับ สุดท้ายผมจะได้ฆ่าแล้วจะมันรอดครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกัน สรุปผมแพ้ทุกคน แพ้ความกล้าเล่นของมันนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทำลายchannelด้วยครับขอบคุณครับ